น้องรถไปไหนมาอย่าง
นี่นะครับ นี่คือ
อ่า
นายริสมาครับ เขา
ฮัลโหลพี่น้องเอ้ย
เอาเราพูดไป
มาแล้ว มาแล้วครับแมวล่าแมวล่าครับ มันนี่มีสองสันนะครับผม ไม่ได้ฟังหูเรื่องกับฟังเด้อ
คุณใส่ชั้นสีอะไรบ้างครับ
สีดำสี
แล้วก็อีกสีหนึ่งสีไหนครับ
สีเขียวสีฟ้า
คุณเอามาจากไหนครับ
อันหนึ่ง
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
อันหนึ่งซื้อครับ
คุณซื้อถุงละเท่าไหร่ครับ
ตลาดนะครับผม10 บาทก็3 บาทนะ
10 บาทกับ3 บาทนะครับ
สองอัน
ตลาดนัดมีทุกวันไหนครับ
วันศุกร์เด้อพี่น้องเอ้ยวันศุกร์เด้อมาเด้อครับ
อยู่ตรงไหนของบ้านครับ
ตลาดบ้านครับผม
หมู่ไหนครับ
ตลาดบ้านหมู่8เด้อพี่น้องอันนี้คือสองอันครับ
ครับผม ไหนครับไหนครับนี่นะครับ ตลาดนัดทุกวันศุกร์นะครับ มีของอะไรขายเยอะแยะไหมครับ
เอ้ยมีหลายอยู่
มีอะไรบ้างครับ
หมวกก็มีอยู่ เอาละพี่น้อง
ครับวาง
มาเลยครับมาใส่น้ำกันนะสองสัน แต่สิใครก็ใส่เฟซชิลดอกพี่น้องเอ้ย ใส่เฟซชิลไว้ดอกอันนี้คือ
เป็นยังครับ
มันทันจะยากหมดเฟซชิล
อันนี้คุณใส่สองชั้นเข้าไปคุณหายใจเป็นยังไงบ้างครับ
นี่ให้แน่เลย
แค่แน่ครับ
ลองเบิ่งดู
ครับ
อ้าวมาเสียพี่น้องเสียมือครับสองสันนะครับ
นี่ครับนี่นะครับนี่ครับนี่มือนะครับนี่ครับนี่คือเพชรชิวครับ
เฟซชิลบ่มีเฮียนพุ่น
อันนี้อะไรครับเขาเรียก
แมสปิดปาก
แมสปิดปากแล้วครับ
อย่าใส่กับอันนี้ใส่เอาตรงนี้ใส่กระเป๋าไว้กัน
ครับเดี๋ยวเอาแมสใส่กระเป๋าก่อนครับ
เรียบร้อยแล้วละพี่น้อง เอาก็ใส่สองอันเลยนะครับ แล้วครับพี่น้องครับเอาเครื่องเสียไว้เท่านี้กันแล้วครับ
ครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยครับเด้อ YouTube ส่วนตัวของบาทครับบาทคนนอนหน้าครับ YouTube เรามีส่วนตัวแล้วครับ YouTube TikTok เราก็ติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ